คนลาวที่มาเฮียนโตอ,อยู่ไทยได้เฮียนฮู้อย่างแน่เดี๋ยวมนนี้สิพาทุกคนมาเบ่งน้ากันเดอ้อครั้งแรกของน้องตูเลยที่จะได้มาเฮียนหู้เกี่ยวกับอ l อเบ o u โขนตอนแรกก็สงสัยว่าเอ๊ะโขนคืนออีหย่างโขนคืนออีหย่างโข,ข,ขนมีการแสดงแนวไหดจนน้องตุกตาเองได้เขา้า่ว่เยาวชนโขนออมสินยวภาพรักถิ่นเป็นโอกาสที่เฮียน้องติ๋ง,งได้เปิดหูเปิตดตาได้หลายแหง่งและยังได้เฮียนหู้เกี่ยวกับโขนได้อย่างลึกซึ้งแล้วก็ได้หลายขึ้นพร้อมแล้วต่๋งได้ฮู้อีกว่าโขนนี่ยทุกคนตั้งแต่สมัยอยุธยาเป็นการสดงั้นูอีก บอกได้เลยว่าตั้งแต่มาเหีนยนยูไทยนี่โบไม่เรื่องธรรมดาเพราะว่าได้เหียนหู้หลายอย่างแหงก็คือแบบได้เปิดโลกกว้างขนาดและอาจารย์ที่ปรึกษาของโครงการนั่นก็คือรองศาสตราจารย์ดรกัมราตผู้วชนาธิพงศ์เป็นแม่ยิงที่ช่างเก่งและก็ลากหลายความสามารถแหงและน้องเอกในฐานะที่เป็นคนลาาแล้วได้มาเหียนออยูไทยก็รู้สึกดีใจหลายที่ได้มาเหียนหูเกี่ยวกับโขนและก็ยังได้มาหูจักกับอาจารย์กัมราตเข้าใจอาจารย์และหลายที่พา้งเต่งได้มาเข้าห้วมกิจกรรมในครั้งนี้ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ยังมีม่องที่ว่าให้ เกี่ยวกับโขน all about อออเบิโขนเพราะว่าจะมีประวัติความเป็นมาบอกอย่างละเอียดแหงและก็ยังมีภาพจําลองให้เฮาได้มาศึกษาเห็นฮูเบิ่งนํ้อีกเดอ้อและโบเมนแต่เฉพาะคนไทยเท่านั้นที่จะมาเห็นหูที่นี่ได้ก็คือเพราะว่าจะเป็นตางชาติก็สามารถที่จะเข้ามาได้แน่นอนเลยว่าประวัติความเป็นมาก็ยังมีพังภาษาไทยและภาษาอังกฤษไทยนําพร้อมเดอ้อบอกเลยว่าตอนที่ติด้เข้ามาข้างในต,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 ต้องตึงตาตึงใจแหงเพราะว่าเฮาได้เห็นลหลายๆอย่างที่แบบว่าบาุคคยเห็นมาก่อนเห็นฮูพร้อมอประวัติความเป็นมาพร้อมน้าอีกพอเขาเข้ามาข้างในก็จะมีีเอื้พนนนักงาาท่่แบบว ภาพแต่ยางดีแห้งแล้วก็แนะนําให้เห็นหูเกี่ยวกับโขนยังมีเรื่องราวเรื่องเล่าเรื่องบอกให้อีกจากนั้นยังบุพอพวกเขาก็ยังสิพากันเข้ามาเบิ้งข้างในเนาะบพว่าจะเป็นการหูภาพจําลองที่ได้สร้างขึ้นมาแบบสถานาการณ์จริงแน่นอนเลยว่าเรื่องราวของโขนเนี่ยทุกคนเพิ่นยังไปเผยแพร่ออกไปเป็นละครให้กับผู้คนเนาะได้เบิ้งนําอีกแล้วต้องเตือก็เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะได้เบิ้งแน่นอนหัวเสียนที่มีหลากหลายสีแล้วก็มีหัวเสียนคูนําอีกเด้อโครงการในเมื่อนี่เนี่ยทุกคนก็คือบด้มีแค่คนลาว แมของหลายๆคนที่ได้มาเห็นบอกเลยว่าตึงตาตึงใจพากันไทยฮปอีอย่างบันทึกไว้เลยเป็นที่ห้อย ็นโครงการที่เปิดโอกาสแล้วก็เปิดความหูให้กับต่างชาติและก็คนไทยลหลายๆคนได้เรียนหูเกี่ยวกับโขนหลายๆกว่าเก่าและคนนี้ยังเป็นการแสดงสั้นสูงในสมัยอยุธยาพ่นได้ทุกคนบ่แม่เรื่องธรรมดาดเด้อการที่จะได้แสดงจริงๆต่างๆนั้น,น,นทุกคนเนาะก็จะคือจะมีหรงเฮียนป,ประตูชัยเนาะทุกคนเนาะที่เป็นตัวแทนของโขนอมสินทุกคนแล้วจากนั้นน้องเตงก็อยากที่จะมีโอกาสได้่ายให้ทุกคนเบิงแหงว่าเป็นการแสดงแนวใดแต่มื้อนิวเตงก็รู้สึกดีใจหลายที่ได้มีโอกาสมานาเสนอเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับโขนนาเสนอให้กับหลายๆคน ทั่วโลกได้เบิงน้ากันและคนไทยก็มีความสามารถแห่งหลายที่สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้สมจริงขนาดเลยทุกคนครั้งแรกที่ได้เข้ามาเบิงบอกเลยว่าตึงตาตึงใจแล้วก็แปลกตาแปลกหูไปเบิดเพราะว่าพระทั้สงสร้างอลังการอีขนาดแล้วก็สร้างแบบสมจริงอีหลดเดยทุกคนและยังมีเรื่องราวและประวัติความเป็นมาอยู่ใน Google หรือว่าอยู่ใน YouTube สามารถค้นหาเข้าเบิงได้เลยหลายละเอียดบอกเลยเลยว่าปังแฮ้งและในคลิปนี้นะคะตงเตียนก็ต้องการาบขอบพระคุณอาจารย์แล้วก็อาจารย์กมาลาศที่ปรึกษาอีกครั้งนะคะเดี๋ยวตีนนะะขตลาาไปกกะะคุ ด้วยนะคะว่าจะเป็นยังไงสวัสดีค่ะ